สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอเราซื้ออีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราซื้อจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อนะคะ แล้วก็วันนี้จะใช้หนังสือทั้งสองเล่มเลยค่ะ ทั้งแบบเรียนแล้วก็แบบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนมาดูสไลด์แรกกันก่อนนะคะ สไลด์แรกเนี่ยเราจะออกเสียงว่าอะไรคะ快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนะคะเรายังอยู่ในบทเดิมนะคะ เพราะว่ายังไม่หมดนะคะ แบบฝึกหัดเรายังเหลืออีกหลายหน้าอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะคำว่าบุคคลเนี่ยภาษาจีนจะออกเสียงว่าเหรินวู่นะคะเหรินวู่แปลว่าบุคคลนะคะ หนังสือของเราก็จะมีสองเล่มเหมือนเดิมเลยนะคะ จะมีเล่มแบบเรียนแล้วก็เล่มแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ไปหยิบหนังสือมานะคะ ก็เดินไปหยิบหนังสือมาก่อนนะคะ เพราะวันนี้จะต้องใช้ทั้งสองเล่มเลยนะคะ แล้วก็ต้องเขียนลงในหนังสือทั้งสองเล่มเลยค่ะนักเรียน นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปหน้าที่ 9นะคะ เปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่9นะคะ เจอหรือยังคะ ที่เป็นกรอบรูปมี1 2 3 4 5 6รูปค่ะนักเรียนเห็นไหมคะที่มีรูปแอปเปิล รูปเห็ดรูปผึ้งนักเรียนเห็นหรือยังคะหน้าที่9ค่ะ หนังสือเรียนนะคะ คำสั่งอันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะนักเรียนดูด้านล่างนะคะ ที่เป็นภาษาไทยบอกว่ากิจกรรมในชั้นเรียนค่ะ กิจกรรมในชั้นเรียนนะคะ อ่านว่าเคอถางหัวต้งนะคะเคอถางหัวต้งเพราะว่ากิจกรรมในชั้นเรียนนะคะคำสั่งก็จะยาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะอ่านภาษาจีนให้ฟังนะคะช่วยชู่黑板上有多少个 ปพมฟ把数字写到下的圆圈里จะยาวมากๆเลยนะคะ ก็จะแปลว่านับจำนวนของปพมฟหรือว่าพยัญชนะที่เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ มีตัว B ตัว P ตัว M แล้วก็ตัว F ใช่ไหมคะ บนคำศัพท์ค่ะว่ามีกี่คำและให้นักเรียนนะคะ เขียนจำนวนเป็นภาษาจีนลงไปในวงกลมนะคะจะมีวงกลมอยู่ด้านล่างนักเรียนเห็นใช่ไหมคะ มี B P M แล้วก็ F นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะถึงบางรูปนะคะจะไม่เหมือนกับในหนังสือแต่ก็คล้ายๆนะคะ รูปแรกเป็นรูปอะไรคะนักเรียนแอปเปิลนะคะแอปเปิลภาษาจีนจะออกเสียงว่า苹果苹果苹果นะคะต่อไปค่ะรูปของคุณพ่อนั่นเองนะคะ รูปของคุณพ่อนะคะออกเสียงว่าป้าป่า ป้าป่า ป้าป่าแปลว่าพ่อนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าหมี่ฟ่านหมี่ฟ่านหมี่ฟ่านเนี่ยแปลว่าข้าวนะคะข้าวสวยนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำนี้นะคะแปลว่าคุณยายนะคะคำถัดมาค่ะอ่านว่าผัวผอนะคะผัวผอนะคะแปลว่าคุณยายนะคะต่อไปค่ะคำนี้แปลว่าผึ้งค่ะอ่านว่ามี่เฟิงมี่เฟิงแปลว่าผึ้งนะคะต่อไปสุดท้ายค่ะเห็ดนะคะออกเสียงว่าหมัวกูหมัวกูนะคะเห็ดนั่นเองนะคะมีทั้งหมด6คำค่ะนักเรียนมีคำว่าพิงกัวแอปเปิลป้าป่าพ่อ หมี่ฟ่านข้าวสวยผัวผัวคุณยายมี่เฟิงผึ้งแล้วก็หมัวกูเห็ดนะคะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่าพินอินที่เราซื้อให้มาในสไลด์เนี่ยจะมีสีดำให้แล้วนะคะนักเรียนเห็นใช่ไหมคะจะแตกต่างจากสีอื่นนะคะ ที่เราซื้อให้ไปเป็นสีดำนะคะก็จะเป็นจำนวนนักเรียนก็นับดูได้เลยค่ะนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนนับไปพร้อมกับเราซื้อดีกว่านะคะตัว B เนี่ย นักเรียนเราซื้อใส่ตัว B ไว้ข้างๆนะคะตัว B หลอนว่าปอใช่ไหมคะนักเรียนเห็นตัว B ที่เป็นพยัญชนะในคำศัพท์มีกี่คำคะมีกี่ตัวเอ่ยนักเรียนลองนับดูสิคะ เราซื้อเห็นแล้วนะคะนักเรียนเห็นหรือยังคะพิงกว่ามีไหมคะไม่มีป้าป่ามีไหมคะมีค่ะมีถึง2คำเลยนะคะป้าป่ามีถึง2ตัวเลยนะมี2แล้วมีฟันมีไหมคะไม่มีพอพอมีไหมคะไม่มีใช่ไหมคะมีเฟิงก็ไม่มีหมัวกูก็ไม่มีนะคะมีแค่2ตัวนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเลข2เป็นภาษาจีนนะคะ ต่อไปค่ะ ตัว P นะคะอ่านว่าปพ พนะคะนักเรียนดูแล้วเลยค่ะว่ามีกี่ตัวคะพิงกัวพอพอ2เหมือนกันหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ2เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ M ค่ะปพมัวค่ะปพม มนะคะ มีกี่ตัวคะ1 2 3มีตรงหมี่ฟ้านมีตรงหมี่เฟิงมีตรงหมวกูนะคะมี3ค่ะนักเรียนต่อไปค่ะสุดท้ายนะคะคือ F ค่ะปพมฟนะคะ F มีคำอยู่ในคำไหนคะหมี่ฟ้านใช่ไหมคะหมี่เฟิงมี2นะคะ นักเรียนคะดูได้เลยนะคะ นักเรียนเอาคำศัพท์ที่อยู่ในวงกลมในสไลด์เราซื้อไปใส่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นตัวเลขภาษาจีนค่ะปอเนี่ยมี2นะคะ ก็คือเออนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะพอมี3ค่ะซานค่ะ เขียนแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะมอเนี่ยก็มี3เหมือนกันนะคะซานนะคะ3เส้นนะคะ ขีดภาษาจีนนะ แต่ไม่เท่ากันนักเรียนดูดีๆนะคะ ต่อไปค่ะฟอ2นะคะ เออนะคะ2นั่นเองนะคะ นักเรียนนะคะ เขียนตามไปเลยนะคะ แต่สำหรับอันนี้นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปมาให้เราซื้อนะคะ ให้นักเรียนได้ลองฝึกเขียนนะคะ และก็ได้ลองนับตัวเลขด้วยค่ะ ไม่ต้องถ่ายรูปมาให้เราซื้อนะคะ แต่นักเรียนต้องไปถ่ายที่เป็นแบบฝึกหัดค่ะ ในหนังสือนะหนังสือเรียนเนี่ยไม่ต้องถ่ายมานะคะ แต่ให้นักเรียนต้องทำด้วยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะ นักเรียนเปิดไปหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่2ค่ะ ดูแบบฝึกหัดที่3ก่อนนะคะ วันนี้เราซื้อจะให้นักเรียนทำ2แบบฝึกหัดค่ะ มีแบบฝึกหัดที่3ทำไปพร้อมกับเราซื้อส่วนแบบฝึกหัดที่4นักเรียนต้องกลับไปทำเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่3กันเลยดีกว่านะคะ เขาบอกว่าทิ้งนี่ทิ้งถูอีถูค่ะ ทิ้งนี่ทิ้งถูอีถูเนี่ยจะแปลว่าฟังคุณครูนะคะ หรือว่าฟังเราซื้อเนี่ยพูดแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีจากอักษรพินอินที่นักเรียนได้ยินนะคะ ว่านักเรียนได้ยินตรงกับตัวไหนแล้วนักเรียนก็ระบายสีไปได้เลยนะคะ เราซื้อเนี่ยหารูปที่เป็นแก้วแบบนี้ไม่ได้นะเราซื้อเนี่ยก็เลยวาดเองนะคะ ถึงจะไม่สวยเท่าไหร่นะเรานักเรียนเนี่ยก็ดูได้นะคะ ถึงจะไม่สวยเท่าไหร่กันแต่ก็น่ารักอยู่นะคะเป็นถ้วยที่ไม่เส้นไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลยนะคะ นักเรียนค่ะ มาดู ข้อที่1นักเรียนต้องฟังเราซื้อดีๆนะคะ นักเรียนถึงจะตอบถูกนะคะ ข้อที่1ค่ะ เราซื้อจะออกเสียงแบบนี้แล้วให้นักเรียนระบายสีคำนั้นนะคะ ข้อที่1ค่ะตีอีนะคะ ทา ทา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทา ทา ต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะตีเออค่ะ เราซื้อจะออกเสียงว่า หลาย หลาย หลายนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลาย หลาย ต่อไปค่ะ ข้อที่3ค่ะตีซานค่ะ ข้อที่3นะคะ เราซื้อจะออกเสียงว่าเมิ่ง เมิ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมิ่ง เมิ่ง เลือกให้ถูกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะตีซื่อเราซื้อจะออกเสียงว่า ปี ปี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปี ปี ปีแปลว่าอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะปีแปลว่าปากกาค่ะครั้งที่แล้วเราได้เรียนคำศัพท์คำนี้กันไปแล้วนะคะนักเรียนเลือกให้ถูกต้องนะคะปี ปี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะตั้งแต่ข้อที่1เลยนะคะข้อที่1เราซื้อออกเสียงว่าทา ทา ข้อที่2หลาย หลาย ข้อที่3มึ่ง มึ่ง ข้อที่4ปี ปี นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยค่ะ เลือกได้แล้วใช่ไหมคะเราซื้อเชื่อว่านักเรียนเลือกได้แน่นอนค่ะมีแค่4ข้อมีแค่4ข้อเองนะคะง่ายๆค่ะถ้าเลือกได้แล้วก็ระบายสีได้เลยนะคะไม่ต้องระบายสีทึบมากนะคะใช้สีสว่างๆนะคะ ทีนี้ค่ะ เราซื้ออยากให้นักเรียนได้ลองไปฝึกเขียนพินอินนะคะในแบบฝึกหัดที่4ค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดที่4หน้าที่3ค่ะนักเรียนเห็นไหมคะอยู่ฝั่งเดียวกันเลยค่ะหน้าที่2แล้วก็หน้าที่3นะคะจะมี5ข้อค่ะนักเรียนเขาให้รูปมานะคะบอกว่าข้านี่ข้านเสียเสียค่ะข้านี่ข้านเสียเสียนะคะก็คือให้นักเรียนดูรูปนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นอาชีพอะไรนะคะแล้วเติมสัตว์อักษรพินอินที่หายไปค่ะนักเรียนสามารถดูคำศัพท์ได้นะคะจากในหนังสือเรียนนะคะหน้าที่6และหน้าที่7ค่ะสามารถดูคำศัพท์ได้ในหนังสือเรียนหน้าที่6และหน้าที่7นะคะจะมีคำศัพท์อยู่มากมายเลยค่ะนักเรียนก็สามารถดูพินอินได้นะคะในนี้เลยนะคะนักเรียนเห็นไหมคะหน้าที่6และหน้าที่7ค่ะในหนังสือเรียนนะคะนักเรียนดูพินอินแล้วมันตรงกับรูปไหนนักเรียนก็เอาพินอินนั้นมาเติม ตามที่เขาเว้นว่างเอาไว้นะคะนักเรียนคะ ตามที่เขาเว้นว่างเอาไว้นะคะถ้าตัวพินอินตัวไหนมีวรรณยุกต์ด้านบนนักเรียนก็ใส่มาด้วยนะคะ นักเรียนก็สามารถตกแต่งได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีรูปภาพนะคะ เราซื้อสั่งงานไปกี่งานคะ มีหนึ่งงานเนี่ยมีงานแรกที่เราทำกันไปแล้วใช่ไหมคะที่เติมตัวเลขใช่ไหมคะที่เป็นภาษาจีนอันนั้นนักเรียนไม่ต้องถ่ายมาให้เราซื้อนะคะ งานที่นักเรียนต้องถ่ายมาให้เราซื้อเนี่ยก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่3ค่ะหน้าที่2นะคะเมื่อกี้นะคะที่เราซื้อออกเสียงให้ฟังนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดที่4หน้าที่3ค่ะที่ให้นักเรียนต้องไปเติมพินอินให้ครบนะคะแค่นี้เองค่ะการบ้านของเราซื้อเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าหากนักเรียนเนี่ยคนไหนนะคะสงสัยเกี่ยวกับการบ้านที่เราซื้อสั่งไปนะคะหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้นะคะนักเรียนก็สามารถทักหาเราซื้อได้นะคะทักมาสอบถามเราซื้อได้นะคะในไลน์ส่วนตัวนะคะถ้าหากทำเสร็จแล้วตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถ่ายส่งมาให้เราซื้อแค่2งานนะคะเหมือนเดิมเลยส่งมาให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะสำหรับวันนี้再见ค่ะ